ช่วงหยุดยาวที่ผ่านมา ผมกับแฟนอยากเปลี่ยนบรรยากาศ เลยหาโฮมสเตย์เงียบๆบนเขา เจอหลังหนึ่งที่เพิ่งเปิดใหม่ รูปในเพจดูอบอุ่น เงียบสงบเป็นธรรมชาติ ที่สำคัญคือเขาอนุญาตให้นำน้องหมาเข้าพักได้ ผมเลยพาเจ้านีโน่ไปด้วย มันเป็นหมาชิสุนิสัยร่าเริงไม่เคยเห่าเลย เข้ากับคนได้ทุกคนที่เจอ เมื่อไปถึงไม่มีพนักงานต้อนรับ มีแค่กุญแจห้อยไว้กับกระดาษโน้ตว่า เข้าพักได้เลยนะคะ ป้ารัฐอยู่บ้านด้านล่าง ห่างจากนี้ประมาณ 800 เมตร มีอะไรกดกริ่งหลังบ้าน เราไม่ได้คิดอะไรมาก จนกระทั่งได้เจอป้ารัฐในช่วงบ่าย เธอบอกเป็นญาติห่างๆของเจ้าของที่พัก พักดูแลบ้านเฉพาะวันหยุด ป้าพูดน้อย หน้านิ่ง ตอบคำถามด้วยคำสั้นๆ พักสบายๆนะลูก แต่อย่าเดินเล่นตอนค่ำ ผมถามเหตุผล แต่ป้าเงียบ แค่ส่งยิ้มแล้วเดินจากไป คืนแรก ไม่มีอะไรผิดปกติ แค่รู้สึกว่าโฮมสเตย์เงียบกว่าที่คิด แม้แต่เจ้านีโน่ก็ดูสงบนิ่งกว่าปกติ มันมุดไปอยู่มุมห้องทั้งคืน คืนที่สอง ประมาณตี 1 เจ้านีโน่เห่าขึ้น เสียงมันแหลมและสั่น เหมือนกลัวบางอย่างสุดขีด มันจ้องไปยังหน้าต่างหลังบ้าน ขนลุกฟูจนผมต้องลุกทึกไปดู ไม่มีใคร แต่มีกลิ่นเน่าลอยเบาๆเข้ามา แฟนผมเริ่มไม่ไหว เธอจับมือผมแน่น บอกว่าเมื่อคืนเธอฝันเห็นเด็กผู้หญิงมานั่งอยู่ปลายเตียง ขอให้เธออยู่ที่นี่ด้วยกัน คืนสุดท้าย อินเทอร์เน็ตดับ โทรศัพท์ไร้สัญญาณ ไฟกระพริบทั้งหลัง ตอนราวๆเที่ยงคืน เสียงคนเดินลากเท้าไปมาอยู่รอบบ้าน กริ่งหลังบ้านดังขึ้นเองเป็นพักๆ เหมือนมีคนมากดค้างไว้ เจ้านีโน่เห่าไม่หยุด แล้วจู่ๆก็เงียบสนิท มันนอนก้มหน้าสั่นเทา ตี 2กว่า เราตัดสินใจจะออกไปนอนในรถ แต่ประตูล็อก ทั้งๆที่เราไม่ได้ล็อกจากด้านใน ในขณะที่เรากำลังพยายามเปิด ทีวีกลางบ้านเปิดเอง เป็นหน้าจอดำแต่มีเสียงเหมือนคนกระซิบคำว่า อยู่นี่ด้วยกัน เราหันมองหน้ากัน และในจังหวะเดียวกัน เงาผู้หญิงยืนอยู่หลังม่านชี้มาที่เรา เจ้านีโน่กรี๊ดแล้วหนีเข้าใต้โต๊ะทันที เช้า เรารีบเก็บของ ก่อนกลับ ผมเดินไปหาป้ารัฐอีกครั้ง ถามตรงๆว่าบ้านนี้เคยมีเรื่องอะไรมาก่อนไหม เธอเงียบ ไม่พูด ไม่สบตา แล้วเดินหนี ผมทนไม่ไหว เลยเปิดโทรศัพท์ ลองหาข้อมูลจากเพจที่เราเคยจอง จนไปเจอโพสต์หนึ่งที่เขียนไว้เมื่อ 3 ปีก่อน เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่คู่รักคู่หนึ่งและน้องหมา เคยมาพักและหายไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีร่องรอยการออกจากบ้าน เจ้าหน้าที่พบเพียงถ้วยอาหารหมาที่วางอยู่ริมหน้าต่าง พร้อมจดหมายเขียนคำว่า อยู่นี่แล้วไม่เหงา เราขับรถกลับโดยไม่พูดกันเลย ตลอดทางผมเอาเจ้านีโน่มากอดไว้แน่น มันซบผมตลอดทาง ดวงตากลมโตของมันยังสั่นระริก พอจะแวะปั๊ม ผมหันไปมองกระจกหลัง มีเงาผู้หญิง ผมยาวนั่งอยู่เบาะหลัง เธอยิ้มให้แล้วกระซิบเบาๆ กลับมาอีกนะ